สวัสดีครับช่างภาพหญิงสุพรรณบุรีเจอกันอีกแล้วนะ
ค่ะ
ช่างภาพหญิงงานนี้มาถ่ายงานที่ไหนครับ
อ๋อที่อยุธยาค่ะ
อ๋อมีอะไรมาให้ชมมั้งครับผม
วันนี้ก็มีกล้องเหมือนเดิมนะคะ
กล้องเหมือนเดิมนะครับผม
ก็เพิ่มเติมวันนี้ลูกค้ามีรับโดรนด้วยค่ะ
อ๋อมีโดรนด้วยนะครับโดรนอะไรครับ DJI ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อไหนเดี๋ยวขอดู
แล้วก็มี
ไหนดูโอ้ไม่โชว์โดรนอ๋อมี
DJI
DJI ก่อนนะครับอ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ตัวดังใน TikTok ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่เอาไว้ถ่ายงานด้วยทำคอนเทนต์ด้วย
อันนี้ราคามันเท่าไหร่ครับผม
20,000นิดๆค่ะ
โอเคครับแล้วก็มีอะไรอีกครับผม
มีโดรนค่ะโดรน
อ๋อโดรนไหนขอดูตัวโดรนหน่อยครับผมอ๋อ
อันนี้ค่ะ
โดรนแบบอ๋อโดรนแบบนี้นะโอเคครับผมแล้วก็เอ้ยนี่โอ้โหตัวดังใน TikTok เลยใช่ไหมครับนี่กระเป๋าอะไรครับผม
ใช่ใช่ค่ะ กระเป๋าของเลลี่ค่ะ
อ๋อหายากนะครับ
ใช่แล้ว
ราคาป้ายเท่าไหร่นะ2,900
2,900 2,400ค่ะ
แต่ แต่ซื้ออัปเดตมาเท่าไหร่นะ
ยอมซื้อค่ะพี่
อะไรฮะ
5,600
5,600